รัฐบาลเขมรลั่น มีงานรองรับ แต่คนงานยอมเสี่ยงตายมุดรั้วเข้าไทย บอกไม่มีงานทำ แม้สถานการณ์ชายแดนจะตึงเครียด และมีการปิดด่าน แต่ยังคงมีชาวกัมพูชาจำนวนมาก ยอมเสี่ยงชีวิตลักลอบข้ามแดนเข้ามาในฝั่งไทย โดยพวกเขาให้เหตุผลเดียวกันว่า เป็นเพราะปัญหาปากท้องและความอดอยากในประเทศทำให้ต้องยอมเสี่ยง ดังคำพูดที่ว่า ยอมโดนจับที่ชายแดน ยังดีกว่าอดตายอยู่เขมร ซึ่งภาพความจริงที่น่าหดหู่นี้ สวนทางกับคำประกาศของรัฐบาลกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง ที่ยืนยันว่ามีตำแหน่งงานและสวัสดิการที่ดีรองรับ แต่แรงงานที่กลับไปกลับพบว่าถูกหลอกและไม่มีงานทำจริงตามที่กล่าวอ้าง ในขณะที่ฝั่งทางการไทยมองว่า ไม่ได้พึ่งพาแรงงานกัมพูชา และสามารถหาแรงงานชาติอื่นมาทดแทนได้ ทำให้บทสรุปของปัญหานี้อาจอยู่ที่ว่า ตราบใดที่คนกัมพูชายังอดอยากและไม่มีงานทำในบ้านเกิด วงจรการลักลอบข้ามแดน ก็คงยังไม่จบลงง่ายๆ